วัดอะไรนะ เล่งเน่ยยี่
เล่งเนยยี่ ภาษาไทย มังกรกำมะลาว่า
นานมันท่องมาแล้วเว้ย
อ่านอยู่นะ อ่านอยู่
ไหว้ตรงไหนไหว้ตรงนี้เหรอนี่คือสิ่งที่ฟ้าอ่านใช่ไหม
ถูกข้างหลังมี โรงเรียนเนนไง เนนเต็มเลย
อ่ะฟ้าถ่ายไปก่อน นี่คือสถานที่มาแก้ปีชง
แกชง อันนี้นี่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 มีการถอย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 
นี่คือคนที่เกิดปีกุน หนังได้ เลยมาแก้ปีชง อ่ะดูว่า
แทนแทนแทนกล้องแทน ผู้ชาย ไม่เห็นหน้า โอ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 คนเยอะคนเยอะ มาจบที่เจ้าของนาง